अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मेरा नाम नूह है, मैं थाईलैंड से हूँ। อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และวันนี้นะคะ คือช่วงเวลานี้นะคะ ประมาณ 10 โมงกว่าๆนะคะ จะ 11 โมง คือแบบเป็นเวลาที่เงียบมากนะคะ แล้วก็แบบนะ คือแบบเหมาะที่จะการมานั่งคุยนะคะทำคลิปวิดีโอมากๆนะคะ เพราะว่าคนที่เขาถือศีลอดกันเนี่ยเขายังไม่แบบ ตื่นนะคะ ยังไม่เสียงดังนะคะ ถ้าหลังจากนี้ไปนี้ก็คงไม่แน่นะคะ คือแบบเริ่มจาก 11 โมงเที่ยงนี้นะคะ คือโอ้โห เสียงก็มาดังดังจนถึง เวลาละศีลอดเลยนะคะ และวันนี้นะคะขวัญนะคะจะมารวมนะคะ Q&A แล้วก็รวมคอมเมนต์ทั้งหมดนะคะ คือจะมาตอบให้นะคะ ในคอมเมนต์เนี่ยทั้งที่ไม่ใช่คำถามนะคะ ทั้งที่แบบพูดถึงอย่างนี้ก็มีนะคะ แล้วขวัญก็จะมา เล่ามาพูดแล้วก็มาตอบให้นะคะ เพราะว่านะคะหลายๆคนนะคะ เคยถามไปแล้วนะคะ ก็ตอบไปให้แล้ว แล้วก็มีเพื่อนๆนะคะ เข้ามาใหม่ก็ยังไม่รู้เนาะเขาก็ถามมันเข้ามาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขวัญก็จะมาตอบให้เช่นกันนะคะ คือมันก็เป็นคำถามซ้ำๆเดิมๆนะคะ เกี่ยวกับปากีสถานนะคะ เกี่ยวกับตัวของขวัญเองนะคะ ก็จะวนอยู่อย่างนี้นะคะ แล้ววันนี้ขวัญก็จะมาตอบให้นะคะ และนะคะขวัญก็จะแบบตอบแบบรวมๆนะคะ มีทั้ง Q&A มีทั้งแบบรวมคอมเมนต์มานะคะ ขวัญก็จะแบบตอบไปรวมๆนะคะ อันไหนได้ก่อนเจอก่อนขวัญก็จะตอบก่อนนะคะ แล้วขวัญก็จะไปเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมีเยอะมากนะคะ คือที่ขวัญ list มานะ คือแบบเยอะมากนะคะ2หน้ากระดาษ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขวัญก็จะไปแบบเร็วๆหน่อยนะคะ ข้อแรกนะคะ นั่นก็คือพูดเร็วไปไหมนะคะอันนี้ก็คงจะจริงนะ เพราะว่าปกติแล้วขวัญถ้าพูดภาษาไทยขวัญก็จะพูดเร็วนิดนึงนะคะ ก็ ถ้าจะให้พูดช้ากว่านี้ก็คงไม่ได้นะคะ แต่ว่าขวัญก็จะพยายามปรับนะคะ ให้มันพูดพอดีพอดีนะคะ แล้วขวัญก็จะให้มันแบบพูดให้เข้าใจให้รู้เรื่องนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวขวัญก็จะพยายามปรับนะคะ มาข้อต่อไปอายุเท่าไหร่นะคะ ขวัญอายุ 32 แล้วนะคะ ใกล้จะถึงอีก 2 วันนี้แล้วนะคะ พาสปอร์ตไม่หมดอายุทำใหม่ได้หรือเปล่านะคะ ตอนที่ขวัญไปทำนะคะ พาสปอร์ตขวัญก็เหลืออายุการใช้งานอยู่ตั้งเกือบประมาณ 1 ปีนะคะ ตอนนั้นนะขวัญจะแต่งงานนะ ขวัญก็ไปทำนะคะ ก็ทำได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้เดินทางไม่มีเรื่องจำเป็นก็ไม่ต้องทำนะคะ เสียดายตังค์นะคะ ก็รอให้พาสปอร์ตมันหมดแล้วก็ค่อยไปยื่นทำใหม่นะคะ ขวัญเนี่ยเป็นมุสลิมแบบดั้งเดิมหรือเปล่านะคะ คือนับถือศาสนาอิสลามอยู่แล้วหรือเปล่านะคะขวัญนะคะ ไม่ใช่มุสลิมดั้งเดิมนะคะ ขวัญเข้ารับอิสลามนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็นับถือศาสนาอิสลามนะคะ ก็ ภาพนะคะในวิดีโอเลื่อนไปเลื่อนมานะคะ <laughs> ตาลายนะคะ อันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยขวัญไม่ได้ทำวิดีโอแบบ เป็นยาวอย่างเดียวเลยนะคะ คือขวัญก็จะแบบทำแล้วก็กดตัดนะคะ ก็คือไม่พูดแบบ คลิปยาวทีเดียวนะคะ แต่งงานต้องจดทะเบียนสมรสไหมนะคะ ตามหลักศาสนาอิสลามแล้วเนี่ยต้องจดทะเบียนสมรสให้ถูกต้องตามหลักศาสนาแล้วก็ตามกฎหมายด้วยนะคะ ถ้าไม่จดทะเบียนสมรสไปอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ เป็นสิ่งที่ฮารอมนะคะสำหรับศาสนานะคะ คือเป็นสิ่งที่ต้องห้ามนั่นเองค่ะ แล้วก็นะคะการแต่งงานนะคะ การนิกะนะคะของพี่น้องมุสลิมเนี่ยต้องนะคะทำพิธีที่ไหนนะคะ จะทำที่นะคะมัสยิดก็ได้นะคะ จะทำที่บ้านก็ได้นะคะ ถ้าที่ตรงนั้นนะมีพยานนะคะ มีวลี คือผู้ที่ทำนิกะให้นะคะ แล้วนะคะใช้เงินเท่าไหร่นะคะ ถ้าคนที่เขารู้สุนนะห์นบีนะคะ เขาก็จะทำตามสุนนะห์นบีนะคะนิกะตามสุนนะห์นบีนะคะ คือไม่ต้องใช้เงินเยอะนะคะ ไม่สิ้นเปลืองแน่นอนค่ะ นะคะ ตั๋วเครื่องบินนะคะ ไปกับไทยปากีเนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็คือนะคะ มันขึ้นอยู่กับสายการบินนะคะ แล้วก็นะคะขึ้นอยู่กับช่วง เวลานะคะว่าฤดูไหนนะคะ เทศกาลไหนนะคะ คือมันจะแล้วแต่สายการบินว่าเขาจะมีราคาเท่าไหร่ขึ้นลงเท่าไหร่ อันนี้ขวัญก็ไม่ทราบ เพื่อนๆต้องไปหาเช็คข้อมูลกันเอาเองนะคะ ตามสายการบินต่างๆเนาะที่บินมาปากีนะคะ ก็นะคะจากไทยเรามาปากีสถานเนี่ยบินกี่ชั่วโมงนะคะ คร่าวๆนะคะก็คืออยู่ที่ประมาณ 5 ชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วนะคะสายการบินไหนนะคะ บินตรงนะคะ ก็จะมีการบินไทย PIA นะคะ ที่บินตรงนะคะ ก็จะมาถึงแค่อิสลามาบัดนะคะ ลาโฮแล้วก็การาจีนะคะ แต่ถ้าเป็นย่อยๆไปอย่างเช่นมูลตันหรือว่าที่อื่นๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะนะคะ คือบินแค่ในประเทศอะไรประมาณนั้นนะคะ หรือว่าแค่ไปประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆนะคะ แต่ว่าที่บินมาจากไทยโดยตรงเลยเนี่ยก็จะมีการบินไทยแล้วก็ของ PIA นะคะ ที่จะบินมาถึงอิสลามาบัดลาโฮแล้วก็สนามบินการาจีนะคะ ต่อกันค่ะ ชุดนะคะที่ปากีนะคะ ราคาแพงไหมนะคะ สำหรับชุดผู้ชายนะคะ ก็ไม่แพงนะคะ ถ้าสมมุติประมาณ 2,000 รูปีเนี่ย ก็ไม่แพงนะคะ ถ้าแบบเป็นเงินบ้านเราเนาะช่วงนี้มันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ เรทเงินนะขวัญก็ไม่ได้เช็คดูนะคะ แต่ว่าคือไม่แพงนะคะ ถ้าชุดผู้ชายดีๆแบบ 1,000-2,000 รูปีอย่างเงี้ย คือได้ชุดดีเลยนะคะ ได้ผ้าดีนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็สำหรับของผู้หญิงนี่ก็เช่นกันนะคะ แค่แบบประมาณชุด 700 รูปีนะคะ หรือว่า 1,000 รูปีอย่างเงี้ย คือได้ชุดดีมากนะคะ เนื้อผ้าดีมากนะคะ ถ้าเราแบบรู้นะคะ ว่าเนื้อผ้าเนี่ยมันใส่แล้วมัน ใส่แล้วสบายตัวอะไรเงี้ยนะคะ คือได้ราคาที่ดีมากนะคะ แล้วก็ถูกมากนะคะ ถ้าเปลี่ยนเป็นเงินไทยนะคะ แล้วนะคะ อัตราการแลกเปลี่ยนเงิน ไทยนะคะ แล้วก็เงินปากีนะคะ มีเรทเท่าไหร่นะคะ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 รูปีกว่าๆนะคะ ต่อ1 บาทนะคะ หรือว่า 5 รูปีกว่าๆต่อ 1 บาทนะคะ คือแบบจะขึ้นลงขึ้นลงอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วผู้หญิงที่ปากีเนี่ยทำงานได้ไหมนะคะทำได้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่แต่งงานนะคะ แต่ว่าถ้าเขาแต่งงานแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ทำงานกันนะคะ แต่ว่าก็จะมีแค่ส่วนน้อยนะคะ ที่สามีอนุญาตให้ภรรยาเนี่ยไปทำงานได้นะคะ ผู้หญิงนะคะที่อายุแก่กว่าผู้ชายเนี่ยผู้ชายที่นี่นะคะ เขาจะรับได้หรือเปล่านะคะ แต่จริงๆแล้วขวัญนะคะ ไม่ค่อยเห็นนะคะ คนที่นี่เนาะเขาจะแต่งงานน่ะกับผู้หญิงที่อายุแก่กว่าเนาะแต่ส่วนมากแล้วเนี่ยขวัญจะเห็นแค่ผู้หญิงนะคะ แต่งงานกับผู้ชายที่อายุแก่กว่านะคะ แต่ว่าถ้านะคะเป็นที่บ้านเราอย่างเงี้ยก็ไม่แน่นะคะ มันต้องขึ้นอยู่กับผู้ชายด้วยนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะรับได้หรือเปล่านะคะ ตัวเราเองที่คุยกับเขาเนี่ยต้องถามเขานะคะ ต้องบอกเขาว่าเราเนี่ยอายุเท่าไหร่รับได้หรือเปล่านะคะ ถ้ารับไม่ได้ก็บอกตรงๆนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ อันนี้คือขวัญรวบรัดตัดตอนมาให้เลยนะคะ นะคะ ต้องถามเขาไปต้องบอกเขาไปให้หมดทุกอย่างนะคะ แล้วนะคะ ขวัญเนี่ยอยู่ปากีสถานนะคะ อยู่แถวไหนนะคะ เมืองอะไรนะคะ ขวัญอยู่ปุญจับนะคะ แล้วก็ที่ขวัญอยู่เนี่ยจะติดกับอิสลามาบัดนะคะ ที่เป็นเมืองหลวง ขวัญอยู่ที่ราวันปินดีนะคะ ปากีสถานกินแต่ผักหรอไม่กินเนื้อหรือเปล่านะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย <laughs> เป็นคำถามที่น่ารักมากนะ คือก็กินนะคะ กินทุกอย่างที่กินได้นะคะ ยกเว้นสิ่งที่ศาสนาห้ามนะคะ คือกินไม่ได้นะคะ ของมึนเมา เช่นเนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือจริงๆแล้วที่ปากีสถานคือเขาไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเมืองอิสลามนะคะ ถ้าเป็นเนื้อปลา เนื้อไก่ เนื้อวัวอย่างเงี้ยนะคะ เนื้อแกะ เนื้อแพะอย่างเงี้ยนะคะ กินได้นะคะ ปกตินะคะ แต่ว่าก็ต้องเชือดให้ถูกตามหลักศาสนานะคะ ให้เป็นที่ฮาลาลนะคะ กินได้นะคะ ทานได้นะคะ ต่อมานะคะทำคลิปสอนแต่งตัวให้หน่อย ให้ดูหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ชุดแบบไหนนะคะ โชว์ให้ดูหน่อยนะคะ คือก็เพื่อนๆตามที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ในคลิปวิดีโอนะคะ ขวัญก็จะแต่งตัวประมาณนั้นเนาะ แล้วก็สำหรับการสอนแต่งตัวเนี่ย ก็คงจะสอนได้แค่การใส่ฮิญาบเนาะ แต่ว่าขวัญก็ไม่ได้แบบเก่งอะไรขนาดนั้นนะคะ <laughs> คือจริงๆทุกวันนี้มันก็มีแบบการสอนคลุมฮิญาบเยอะแยะนะคะ ตามวิดีโอนะคะ แต่ขวัญก็แบบประมาณว่า แต่งตัวตามใจฉันนะคะ ขวัญไม่มีสไตล์นะคะ คือขวัญจะไม่ตามใครนะคะ ขวัญจะตามใจตัวเองนะคะ คือแต่งตัวแบบไหนที่ดูดีนะคะ แล้วก็ถูกตามหลักศาสนานะคะ แล้วก็ไม่เป็นที่แบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นจุดสนใจสำหรับสายตาของเพศตรงข้ามนะคะ ขวัญจะทำแค่นี้นะคะ นั่นแหละคือสิ่งที่ขวัญทำได้นะคะ ต่อมานะคะ อาหารปากีนะคะ เป็นยังไงนะคะ จริงๆแล้วอาหารปากีสถานเนี่ย มันก็แตกต่างจากบ้านเราโดยสิ้นเชิงเนาะ เขาก็จะเป็นพวกแกงเนื้อ แกงแกะ แกงแพะ แกงถั่ว ที่แบบอะไรก็ได้น่ะ ที่ทำอาหารได้เขาก็จะมาทำอาหารนะคะ แต่ว่าอาหารบ้านเขาก็จะแบบเหมือนจะใช้น้ำมันซะส่วนใหญ่เนาะ แล้วก็กินกับแป้งโรตีนะคะ กินกับนอนนะคะ ที่แบบเป็นแป้งเอามาทำเป็นโรตีนะคะ แล้วก็นะคะ ลงรูปนะคะในโซเชียลได้ไหมนะคะแล้วก็นะคะ หรือจะต้องรอแต่งงานก่อนค่อยจะลงได้นะคะจริงๆเราเนี่ยการลงรูปในโซเชียลนะคะถ้าคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยถ้าสามีไม่อนุญาตเราก็ไม่ควร ฝืนคำสั่งของสามีนะคะแต่ว่าคนที่ยังไม่แต่งงานเนี่ยถ้าจะลงรูปจริงๆก็ควรจะลงในลักษณะที่แบบเรียบร้อยนะคะไม่แบบ โป๊ไม่โชว์สัดส่วนอะไรต่างๆนะคะก็สามารถที่จะลงได้นะคะ <laughs> แต่ขวัญก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆลงใน สิ่งที่มันไม่ดีเนาะนะคะ มาถึงคำถามสุดท้ายนะคะคือมันก็จะยาวนิดนึงนะคะคำถามนี้นะคะขวัญจะอ่านเลยนะคะคือมีพี่คนนึงนะคะมาคอมเมนต์นะคะว่าผู้ชายเนี่ยอยากจะแต่งงานด้วยนะคะและเขาเนี่ย ให้ลบรูปนะคะที่โชว์สัดส่วนนะคะร่างกายออกจากเฟซนะคะเพราะว่าเขาไม่อยากให้คนอื่นเห็นนะคะ และนะคะ เขานะคะ ก็บอกว่านะคะจะเห็นเราเนี่ยก็ต่อเมื่อนะคะแต่งงานกันแล้วนะคะเท่านั้นนะคะเขาถึงจะเห็น เรือนร่างเห็นสัดส่วนของเรานะคะแล้ววันนี้ขวัญก็จะมาตอบให้นะคะก็คือนะคะ การที่เรานะคะ มีคนคนหนึ่งเนี่ยมาบอกให้เราลบรูปนะคะที่เราแบบโชว์ อะไรที่มันแบบ เซ็กซี่เซ็กซี่นะคะถ้าผู้ชายคนนั้นเนี่ยเป็นคนดีนะคะมีศาสนาก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าเขารักเราจริงนะเราก็ลบออกเถอะนะคะเพราะว่า ไม่มีใครหรอกนะคะผู้ชายคนไหนที่จะแบบมานั่งบอกว่าเนี่ยไปลบรูปเธอออกสิอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่รักเราจริงๆนะคะนั่นแหละแสดงว่าผู้ชายคนนั้นรักเราจริงมีศาสนาในหัวใจนะคะเขาไม่อยากให้คนอื่นเห็นนะคะในสิ่งที่ เป็นส่วนที่พึงปกปิดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเขาบอกเราแบบนั้นนะคะเราก็ควรจะทำตามเนาะเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเราด้วยนะคะเพราะว่าคนอื่นมาเห็นเนี่ยเขาอาจจะคิดไปในทางที่ไม่ดีนะคะดีแล้วนะคะที่เขาเตือนเราให้เรา ระวังตัวนะคะมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเรานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรานะคะก็ต้องคิดดูนิดนึงนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะถ้าสมมติว่าเราได้คนอื่นมาเป็นสามีอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่เขาอย่างเงี้ยแล้วก็มาชมว่าอุ้ยเธอโพสต์รูปสวยจังอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็แต่เขาก็ไม่ได้คิดดีกับเรานะคะอันนั้นน่ะก็นะไม่สมควรนะคะแต่ว่าถ้ามีผู้ชายแบบมาบอกว่าเนี่ยเธอลบรูปออกเถอะมันไม่ดีนะไม่อยากให้คนอื่นเห็นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกอีกอย่างนึงเขาก็บอกว่าเนี่ยจะเห็นเราหลังจากที่แต่งงานแล้วนะคะนั่นก็แสดงว่าเขาเนี่ยก็ไม่อยากจะเห็นเราในสภาพที่แบบเซ็กซี่นะคะแล้วเขาก็จะรอเห็นเราหลังจากที่แบบแต่งงานฮาลาลแล้วนะคะนั่นแหละแสดงว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยรักเราจริงดีกับเรานะคะแล้วก็มีศาสนาในหัวใจนะคะ แล้วก็นะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าอยู่กับเขาแล้วเนี่ยเรานะคะจะมีความสุขนะคะจะไม่ มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นนะคะอันนี้ก็คืออีกพูดในอีกในแง่นึงนะคะในแง่มุมนึงนะคะแต่ว่าอีก อย่างอื่นเนี่ยก็ต้องดูภาพรวมต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็มารวมคอมเมนต์มาตอบ Q&A ให้เพื่อนๆหมดแล้วนะคะก็คือนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามเพิ่มเติมอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะขวัญก็จะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอเนาะแล้วก็นะคะถ้าเพื่อนๆนะคะชอบคลิปวิดีโอนะคะก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ